New Holland นะครับ จอดตรงนี้ สาม คันเลยนะครับ แต่มีคันที่นำเสนออยู่ หนึ่ง คันนะครับ เป็น ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามา คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ชั่วโมงงาน ห้าร้อย ชั่วโมงงาน เป็นรถสภาพใกล้รถใหม่เลยนะครับ ส่วนอีก สอง คันนะครับ ติดจองและเอามาจอดสวยๆ จอดเท่ๆ ให้ เอฟ ซี น้ำลายไหล <laughs> เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดหามาให้เหมือนเดิม เอาคันนี้ก่อน เอาคันนี้ก่อนนะครับ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ สภาพยางสวยสี่เส้นเลยนะครับ อ่า เจ้าของเดิมถือว่ารักษาดีนะครับ รอยขูดขีดไม่มีนะครับ รอยขูดขีดไม่มีนะครับ อ่า ไม่ได้ไปตีป่านะครับ หนวดยางยังอยู่ครบเลยนะครับ หนวดยางยังอยู่ครบเลยนะครับ ผานไถหลังนะครับ ผานไถหลังเป็นแบบหกจานนะครับ ใบสีแทบจะไม่ถลอกนะครับ <laughs> ใบแทบจะสีไม่ถลอกนะครับ อ่ะ ใช้งานหรือเปล่าเนี่ย อ่า ก็ใช้อยู่ครับ <laughs> ใช้นิดหน่อย <laughs> อ่ะ สภาพดีมากๆนะครับ สภาพดีมากๆ อ่า ถือว่าซื้อคันนี้คุ้มเลยนะครับ อ่ะ ผานไม่ได้ไปไถนะครับ ดูจากร่องรอยนะครับ น่าจะไปลากเทรลเลอร์นะครับ นิดหน่อยนะครับ ลากเทรลเลอร์นิดหน่อยนะครับ อ่า ไถจริงๆ น่าจะไม่ค่อยได้ไถนะครับ อ่า ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ใครที่มองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ใครที่สั่งไว้นะครับ อ่า ราคานะครับ ไม่แรงนะครับ <laughs> อ่า ไม่แรงนะครับ คือถ้าเทียบกับคุณภาพรถกับเทียบกับราคาที่ยังใหม่อยู่ คันนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับ อ่ะ ขายเท่าไหร่เซลอ้วน ช่วยบอกราคาหน่อย จัดไปนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่า เป็นรุ่นที่ที่ สามจุดสี่สอง อ่า สี่ศูนย์ นะครับ มือสองนะครับ สภาพเท่ารถใหม่นะครับ อ่า มือสองสภาพเท่ารถใหม่นะครับ ใครมองหาอยู่ คันนี้คุ้มนะครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ อ่า สี่สิบ แรงนะครับ ยกเครื่องปลูกอ้อยของ เจ็ดสิบ แรงได้นะครับ สี่สิบ แรงนะครับ เอาผานบุกเบิก สาม จาน ใหญ่ๆ เบิ่มๆ ของ หกสิบ แรงไปไถได้ สี่สิบ แรง เอาผานพวนของรถไถฟอร์ดเอาไปไถได้ อะไรนะ <laughs> อ่า เขามี เขาสามารถเอาเครื่องมือใหญ่ๆ เอาไปไถได้นะครับ เครื่องปลูกอ้อยใหญ่ๆนะครับ ของ เจ็ดสิบ แรงนะครับ ยกได้นะครับ เขายกได้เกือบ สอง ตันนะครับ ใส่อ้อยเต็มๆครับ อ่า ปลูกอ้อยนะครับ ไปได้สบายๆนะครับ อ่า จริงหรือเซลอ้วน <laughs> ก็ อ่า มันเป็นรถที่น้ำหนักไม่ได้เบามากนะครับ ก็ถ้าเทียบกับ สี่สิบ แรงยี่ห้ออื่นนะครับ ทำไม่ได้นะครับ ยกเครื่องปลูกอ้อยยังไม่ได้ใส่อ้อยล้อหน้าก็จะลอยแล้วนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ อ่า คันหน้าเขาจะเป็นคันหน้าคาราโล อ่า คันหน้านิวฮอลแลนด์ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ไซส์เดียวกันกับ อ่ เจ็ดสิบแรงนะครับคือช่วงหน้าเขาจะหนักนะครับเวลาเรายกเครื่องปลูกอ้อยนะครับอ่าหรืออ่ายกเครื่องมือหนักๆนะครับล้อหน้าเขาจะไม่ค่อยลอยนะครับอ่าเวลาเราอ่าไถนะครับอ่าดินแข็งๆครับก็จะไม่ เขาเรียกว่าไม่เป๋นะครับอ่ะเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ อ่าอยากได้รถเล็กนะครับแต่สเปคเป็นรถใหญ่อ่าอยากได้รถเล็กสเปคเป็นรถใหญ่นะครับอ่าราคานำเสนออยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท สี่แสนเก้าหมื่น บาท <laughs> อ่ะสนใจโทรหาเซเว่นได้นะครับอ่าเอามานำเสนอหนึ่งคันนะครับ อ่ะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับสวยๆอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็มีมาใหม่นะครับใครที่อยากได้นะครับคันนี้ เอฟ ซี โคราชจองไว้แล้วนะครับอ่า ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับอ่าสวยๆอย่างนี้นะครับอ่ะก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับอันนี้ เอฟ ซี สกลนครจองไว้นะครับอ่าใครที่อยากได้อย่างนี้ใครที่อยากได้สวยๆนะครับอ่ะโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับรถไถมือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่านิวฮอลแลนด์ขายสดนะครับอ่าลูกค้ามีงบประมาณไม่พอขาดอยู่นิดหน่อยแสนหนึ่งเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนต้นๆนะครับคุยกันเป็นคันๆไปนะครับส่วนยันมามีระบบไฟแนนซ์ให้คูโบต้ามีระบบไฟแนนซ์ให้อยากผ่อนรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนให้สอบถามก่อนเดินทางนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับแท็กเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากซื้ออยากได้นะครับโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ